หลายใจบ่นอ ปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำว่าอ่อยใจ เห็นหน้าว่าฮัก เอิ้นที่รัก เอิ้นแฟนของอ้าย ละย้านบ่ใจ บ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวผ้าลมลง สาวไทบ้านงานนา ย้านว่าสิพาลาดลม อย่ามาตีแถลงโลม เกี่ยว
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่เห็ดผึ้ง เห็ดมีน้อยเดียวพี่น้อง ก็เลยเอาหน่อไม้มาใส่เนาะจ้ะเนาะ นี่ผักขาของเฮาจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ผักขาหรือว่าผักชะอมนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ปิดไฟพี่น้อง โอ้ย หอม มาเด้อ มาเด้อ ใผอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ย่านางนะคะ เข้มข้น เข้มข้น ใส่ข้าวเหนียวตำแหม เขาเอิ้นอีหยังดอก มันสิเหนียวหนืดๆ เนาะพี่น้องจ๋า มาเด้อ กินนำกัน ปิดไฟก่อน หอมหุยๆ เสียดายบ่มีอันใบโหระพาแหม ต้องมาขอยายลี ยายลีมีหลาย ใบผัก แซ่บนัวหัวโตโต อาหารต่างแดนพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ผักชะอมเนาะ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟจ้า หอมไหม มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ